กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในกองกำลังทางอากาศที่มีความสำคัญที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยภูมิประเทศที่มีพรมแดนติดกับหลายประเทศกองทัพอากาศ จึงเป็นกลไกสำคัญในการป้องกัน อธิปไตย และสร้างความมั่นคงล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินรบ F สิบหก เอ เอ็ม ได้ถูกส่งมาถึงไทย อย่างเป็นทางการสร้างความสนใจไปทั่วโลก และถือเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของการพัฒนาอำนาจทางอากาศของชาติไทย สอง F สิบหก เอ เอ็ม ที่ไทยได้รับมานั้นเป็นรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงจากกองทัพอากาศเนเธอร์แลนด์ โดยมีการอัปเกรดระบบอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมการเข้าประจำการของ F สิบหก เอ เอ็ม เหล่านี้ช่วยเสริมกำลังให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการป้องกันประเทศได้ดียิ่งขึ้น และยังสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อนในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิผล สาม ขีดความสามารถของ F สิบหก เอ เอ็ม ที่เข้ามาเสริมทัพนั้น ไม่ธรรมดาเครื่องบินรุ่นนี้สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศที่ทันสมัย รวมถึงระเบิดนำวิถีอัจฉริยะ ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายทั้งบนอากาศและบนพื้นดินนอกจากนี้ยังมีระบบการเชื่อมโยงข้อมูลยุคใหม่ ที่ทำให้ เอฟ หนึ่ง หก เอ เอ็ม ทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศและกองทัพเรือได้อย่างราบรื่น สี่ สำหรับกองทัพอากาศไทยแล้ว การได้ F สิบหก เอ เอ็ม เข้ามาเป็นการเพิ่มสมดุลทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาค เนื่องจากหลายประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนาม และมาเลเซียต่างก็มีกองทัพอากาศที่พัฒนาอย่างรวดเร็วการมี F สิบหก เอ เอ็ม อยู่ในกองทัพช่วยให้ไทย สามารถรักษาความมั่นคง และสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ให้ประเทศใดมีอำนาจเหนือกว่ามากเกินไป ห้า หนึ่งในภารกิจหลักของ F สิบหก เอ เอ็ม คือการป้องกันพรมแดนไทย โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่มีความอ่อนไหวอย่างภาคตะวันตก และตะวันออกเครื่องบินรบเหล่านี้ สามารถบินตรวจการและสกัดกั้นภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงทีทำให้ประชาชนตามแนวชายแดนมั่นใจได้ว่ามีกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลัง หก ไทย และสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ ด้านการทหารที่ยาวนานการได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือด้านความมั่นคง ทั้งนี้สหรัฐเองก็ต้องการเสริมสร้างพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อถ่วงดุลอิทธิพลของประเทศมหาอำนาจอื่นๆ การมี F สิบหก เอ เอ็ม จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความสำคัญของไทย ในสายตาสหรัฐ เจ็ด กองทัพอากาศไทย ได้วางแผนการฝึกนักบินรุ่นใหม่ อย่างจริงจัง เพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพของ F สิบหก เอ เอ็ม ได้เต็มประสิทธิภาพการฝึกครอบคลุมทั้งการบินรบกลางวันกลางคืน การใช้เรดาร์ขั้นสูงรวมไปถึงการฝึกยุทธวิธีผสมผสานกับหน่วยรบอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้นักบินไทยมีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทุกรูปแบบ แปด นอกจากกำลังคนแล้ว ระบบการบำรุงรักษาก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม ที่เข้ามาประจำการ ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกองทัพอากาศไทย ได้ร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศเพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านวิศวกรรมการบินและสร้างความสามารถในการซ่อมบำรุงภายในประเทศลดการพึ่งพาต่างชาติ ในระยะยาว เก้า ในมิติด้านเทคโนโลยี F สิบหก เอ เอ็ม ของไทยถือว่าทันสมัย เอ เพียงพอที่จะรับมือกับสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสงครามอิเล็กทรอนิกส์การโจมตีด้วยโดรน หรือแม้กระทั่งการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ ในสนามรบความสามารถในการปรับตัวเข้ากับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ทำให้ F สิบหก เอ เอ็ม เป็นเครื่องมือสำคัญของไทยในศตวรรษที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของกองทัพเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อจิตวิทยาของประชาชนไทยด้วย การที่ประเทศมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นใจและภาคภูมิใจในกองทัพการสร้างความมั่นคงเชิงสัญลักษณ์เช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการรวมพลังของชาติในยามวิกฤต กองทัพอากาศไทยไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะการรบในอากาศเท่านั้นแต่ยังให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต เช่นภัยพิบัติน้ำท่วม และไฟป่าเครื่องบินขนส่ง และเฮลิคอปเตอร์ถูกนำมาใช้ในการลำเลียงอาหารยาและอุปกรณ์ช่วยชีวิตนี่คืออีกด้านหนึ่งที่ทำให้กองทัพอากาศไทยมีบทบาทเชื่อมโยงกับสังคมโดยตรง สิบสอง เมื่อพูดถึงกองทัพอากาศไทยต้องกล่าวถึงฐานทัพหลักเช่นดอนเมืองตาคลีและอุดรธานี ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการฝึกบินและประจำการของเครื่องบินรบการกระจายฐานทัพไปตามภูมิภาคต่างๆทำให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ รวดเร็วและยังช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีแบบรวม ศูนย์ สิบสาม ในด้านงบประมาณรัฐบาลไทยได้ทุ่มงบเพื่อพัฒนากองทัพอากาศอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ้างเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแต่การลงทุนในด้านความมั่นคงถือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากความมั่นคงทางทหารเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ประเทศสามารถพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างยั่งยืน สิบสี่ นอกจาก F สิบหก เอ เอ็ม แล้วกองทัพอากาศไทยยังคงมีเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ ที่ใช้งานอยู่เช่น เจ เอส สามสิบเก้า ไกรเพนจากสวีเดนและเครื่องบินฝึกแบบ ที ห้าสิบ จากเกาหลีใต้เครื่องบินเล หานี่ทำหน้าที่เสริมกำลังและฝึกนักบินรุ่นใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การใช้งานเครื่องบินรบชั้นสูง สิบห้า ความร่วมมือระหว่างประเทศถือเป็นจุดแข็งของกองทัพอากาศไทยไทยได้เข้าร่วมการฝึกผสมกับหลายประเทศเช่นสหรัฐสิงคโปร์และออสเตรเลียผ่านการฝึกโคบราโกลและพิชแบล็กสิ่งเหล่านี้ช่วยให้นักบินไทยได้รับประสบการณ์การรบในสถานการณ์สมจริงและสร้างเครือข่ายพันธมิตรระหว่างประเทศ สิบหก ในเชิงยุทธศาสตร์กองทัพอากาศไทยถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการป้องกันหลายมิติไม่เพียงแค่ปกป้องน่านฟ้าแต่ยังรวมถึงการสนับสนุนนก องทัพบกและกองทัพเรือเช่นการโจมตีสนับสนุนภาคพื้นดินการลาดตระเวนทางทะเลและการป้องกันภัยคุกคามจากทิศทางต่างๆ สิบเจ็ด สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจละเลยคือบทบาทของกองทัพอากาศไทยในสงครามจิตวิทยาเครื่องบินรบที่ทันสมัย และการแสดงศักยภาพทางอากาศเช่นการบินสวนสนามและการซ้อมรบใหญ่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งเป็นการยับยั้งไม่ให้คู่แข่งคิดรุกราน สิบแปด ไทยยังคงพัฒนาอุตสาหกรรมการบินในประเทศอย่างต่อเนื่องการมีโรงงานซ่อมบำรุงและศูนย์วิศวกรรมอากาศยานในประเทศทำให้ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นและยังเป็นการสร้างงานและ พัฒนาบุคลากรด้านวิศวกรรมการบินในอนาคต สิบเก้า การใช้งานโดรนทางทหารกำลังถูกนำมาบูรณาการเข้ากับกองทัพอากาศไทยมากขึ้น โดรนเหล่านี้ช่วยในการลาดตระเวนเก็บข้อมูลข่าวกรอง และบางรุ่นยังสามารถติดอาวุธเพื่อโจมตีเป้าหมาย ได้การมีโดรนทำให้กองทัพสามารถประหยัดงบประมาณและลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบิน ยี่สิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า การปรับตัวเข้าสู่สงครามยุคใหม่ ถือเป็นความท้าทายของกองทัพอากาศไทยสงครามในอนาคตไม่ได้วัดกันแค่จำนวนเครื่องบินรบแต่ยังรวมถึงความสามารถในการใช้ข้อมูลเทคโนโลยีไซเบอร์ และระบบ เอ ไอ การที่ไทยเริ่มลงทุนในเทคโนโลยีเล ห้านี้แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ยี่สิบเอ็ด แม้ว่ากองทัพอากาศไทยจะมุ่งเน้นความทันสมัย แต่ยังคงรักษาความภาคภูมิใจทางประวัติศาสตร์ไว้เช่นการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการเก็บรักษาเครื่องบินรุ่นเก่า เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงพัฒนาการของกองทัพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยี่สิบสอง ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญของกองทัพอากาศไทย ไม่ใช่เพียงการป้องกันภัยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการสร้างความร่วมมือเช่น การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเมื่อเกิดภัยพิบัติ และการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการทหาร ยี่สิบสาม ในด้านกำลัง หางบพลกองทัพอากาศไทยได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะของบุคลากรอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นนักบินช่างเครื่อง หรือเจ้าหน้าที่ภาคพื้นทุกตำแหน่งมีการฝึกอบรม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยี และยุทธวิธีที่เปลี่ยนแปลงไป ยี่สิบสี่ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศไทยโดดเด่น คือการใช้เทคโนโลยีเรดาร์ตรวจจับสมัยใหม่ ที่สามารถครอบคลุมน่านฟ้าของประเทศได้อย่างทั่วถึงเทคโนโลยีนี้ทำให้ไทย สามารถตรวจจับการบุกรุกได้ทันเวลาและช่วยให้การสกัดกั้นภัยคุกคามมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยี่สิบห้า ไทยยังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสามารถด้านการรบกลางคืน เครื่องบินรบอย่าง F สิบหก เอ เอ็ม และไกรเพนมีระบบอินฟราเรด และเรดาร์ที่ทำงานได้แม้ ในสภาพอากาศเลวร้าย ซึ่งทำให้กองทัพสามารถปฏิบัติภารกิจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบหก อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย คือการมีนักบินหญิงที่ก้าวเข้าสู่บทบาทสำคัญในภารกิจการบินรบแสดงถึงความเท่าเทียมทางเพศในกองทัพ และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักบิน ยี่สิบเจ็ด ในด้านการสื่อสารกองทัพอากาศไทยได้ลงทุนในระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลจากดาวเทียมโดรนและกองทัพภาคพื้นได้ทันที สิ่งนี้ช่วยยกระดับการตัดสินใจในสนามรบ และเพิ่มโอกาสในการชนะศึก ยี่สิบแปด สำหรับอนาคตกองทัพอากาศไทยยังคงมีแผนจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น F สามสิบห้า หรือ เจ เอฟ สิบเจ็ด บล็อก สาม แม้ว่าจะยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะยกระดับกองทัพ ให้ทัดเทียมกับมาตรฐานโลก ยี่สิบเก้า สิ่งที่ท้าทายไม่แพ้กันคือการจัดการกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ ซึ่งในปัจจุบันหลายประเทศเริ่มใช้การโจมตีไซเบอร์เป็นอาวุธรูปแบบใหม่ กองทัพอากาศไทย จึงต้องเสริมสร้างระบบป้องกันไซเบอร์เพื่อปกป้องเครือข่ายและข้อมูลสำคัญของชาติ สามสิบ สุดท้าย กองทัพอากาศไทยไม่เพียงแต่เป็นกองกำลังป้องกันประเทศแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจความทันสมัย และความเป็นอิสระของชาติ การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านกำลังคนและเทคโนโลยีทำให้กองทัพอากาศไทย พร้อมเผชิญกับความท้าทายในศตวรรษใหม่